สวัสดีครับ วันนี้นะครับลุงหนุ่มมีเหรียญดีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ เมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญโล่เล็กนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธ ศรีดุสิดานะครับ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่องลุงหนุ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่ครับ เหรียญพระพุทธศรีสุ ดุสิดานะครับ วัดดุสิตาราม นะครับ เป็นเหรียญโล่นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ยกขอบขึ้นนะครับนูนเป็นสันนูนนะครับ แล้วมีเส้นขอบในนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับ อยู่ รอบเลยนะครับ ตรงกลางนะครับตรงกลาง มีพระพุทธศรีดุสิดานะครับ นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายนะครับเขียนว่าวัด ดุสิตาราม นะครับ ส่วนด้านขวานะครับเขียนว่าพศสองห้าสามเก้านะครับ ใต้องค์พระพุทธนะครับเขียนว่า พระพุทธศรีดุสิดานะครับ ก็มีโค้ดนะครับตอกอยู่ใต้ฐานหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ยกขอบขึ้นนะครับ รอบเหรียญนะครับตรงกลางนะครับ มียันนะครับ อยู่ตรงกลาง ด้านล่างนะครับเขียนว่า จังหวัดอยุธยา นะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าสวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งขอบเหรียญนี่ รอยเหรียญนะครับตัดแบบธรรมธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดง นี่ครับ รอยเจาะนะครับต้องเล็กนะครับ ต้องปิ้น นะครับแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ครับ ใต้ห่วงนะครับต้องแอ่นนะครับแล้วก็เล็กนะครับ ถ้าแบบหนาแล้วครับไม่ใช่แล้วนะครับ นี่ครับต้องตัดแบบ ธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เป็น เหรียญ โล่เล็กนะครับ ของวัดดุสิตารามนะครับตำบล หันตรานะครับ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ สร้างขึ้นนะครับเมื่อปีสามเก้า สองห้าสามเก้านะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญสวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่ง ก็เอามาแนะนำให้ ทุกคนได้ได้รู้จักนะครับ ก็เป็นเหรียญดีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องลุงหนุ่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่องลุงหนุ่มนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ คลิปหน้านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าลุงจะเอาเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ฝากติดตามมาด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ